คลิปนี้เราจะคุยกันถึงภาพยนตร์เรื่อง Queer ผลงานของลูก้า กูอะแดกนิโนและพระเอก Daniel Craig จากเจมส์บอนด์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่พี่โอนิติเทพช่องโอเคนิติเทพนะครับขณะนี้พี่โออยู่ที่โรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์คือพรอมนาซีนีเพล็กซ์อยู่ชั้นบนสุดของพรอมนามีโรงภาพยนตร์ดีๆถึง 8 โรงและพี่โอก็มาทำคลิปในช่วงเวลาที่ปลอดคนนะครับคือ เราดูตารางเวลาไงพอคนเข้าโรงไปหมดแล้วเกินครึ่งชั่วโมงแล้วโรงก็จะเงียบเพราะว่า ส่วนใหญ่เขาจะฉายรอบเช้าจะฉายในเวลาใกล้เคียงกันนะครับก็อาศัยช่วงเวลานี้แหละทำคลิปและคลิปนี้จะคุยถึงภาพยนตร์เรื่องที่พี่โอเคยบอกว่าถ้าคลิปสั้นได้ไม่ถึง1,000 วิวก็จะไม่คุยแต่ว่าปรากฏว่ามันก็ไม่ถึงนะครับ <laughs> แต่เนื่องจากว่าย้อนดูในอดีตแล้วเนี่ย พี่โอมีประเด็นที่จะคุยเรื่องนี้หนึ่งละแต่ว่าประเด็นนี้อาจจะไม่ถูกใจคุณผู้ชมก็เลยเป็นเหตุให้พี่โอตั้งใจว่าอาจจะไม่ทำเพราะว่ามันเป็นประเด็นอ่อนไหวเรื่องเกี่ยวกับ LGBT นะครับแต่สิ่งที่พี่โอเห็นว่าทำดีกว่าก็คือว่ามีคุณผู้ชมขอให้ทำบอกว่าอยากฟังรีวิวเรื่องนี้จากพี่โอแต่ สำคัญที่สุดก็คือว่าที่ผ่านมาแล้วเนี่ยคลิปที่เราคุยถึง LGBTQ YLMNOP+ เนี่ยจะมีคุณผู้ชมดูค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นพี่โอก็ถือเป็นความเสี่ยงที่พูดเรื่องนี้ไปอาจจะดีหรือไม่ดีอาจจะตรงใจคุณผู้ชมหรืออาจจะ ไม่ถูกใจก็ได้นะครับแต่ว่าเราแลกเปลี่ยนความเห็นกันอย่างสุภาพชนก็แล้วกันนะครับตัวพี่โอเองเนี่ยพี่โอ มีความรู้บ้างเกี่ยวกับ LGBT เพราะว่าที่ผ่านมาพี่โอทำงานกับ ชาวเพศทางเลือกอยู่ค่อนข้างบ่อยค่อนข้างเยอะนะครับก็เรียกว่าแทบตลอดชีวิตแหละคือได้ดิบได้ดีได้งานได้การทำได้มีตำแหน่งหน้าที่มีประวัติศาสตร์เป็นของตัวเองก็เพราะกลุ่มคน LGBT เยอะพอสมควรแต่พี่โอก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์ อะไรมากนักกับ คนในกลุ่มนี้นะครับแต่ว่ามีความเข้าใจ และ มันจะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่ง ในเป็นสับเซตของ LGBT เนี่ยเห็นว่าเรื่องราวของ LGBT ไม่ควรที่จะถูกนำเสนอให้เห็นว่า LGBT เป็นคนที่มีความรู้สึก มีความต้องการสูง ตรงนี้พี่โออยู่คลุกคลีอยู่คนกลุ่มนี้เยอะพี่โอก็รู้สึกเห็นด้วยเพราะว่าบางทีเนี่ยการนำเสนอ เกี่ยวกับเรื่องของ LGBT มักจะทำให้กลุ่มคนกลุ่มนี้ดูเป็นคนตลก ดูเป็นคนที่มีความต้องการทางเรื่องราวเฉพาะกิจสูงนะครับ เราดูแล้วเราก็รู้สึกไม่สบายใจและมันก็เป็นสาเหตุให้เกิดการเหยียดของคนที่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำต่างๆเหล่านี้ พอเกิดการเหยียดทางกลุ่มคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมจะต้องมาเหยียดกันทำไมไม่ต่างคนต่างอยู่อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เราเองเราก็รู้สึกอย่างนั้นเราอยู่ตรงกลางเราก็เข้าใจว่ามันเป็นเพราะ ความโดดเด่นของคนกลุ่มนี้เองที่ทำให้ไปสะดุดตาหรืออาจจะไม่ถูกตาต้องใจกับกลุ่มคนที่ไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนี้ก็เลยทำให้ เกิดการพูดจาค่อนขอดกระแนะกระแหนซึ่งถ้าเรามองกันอย่างความยุติธรรมจริงๆนะอย่างเรื่องนี้ตอนแรกที่ดูเนี่ยหลายๆคนมันมีหลายคนที่รีวิวออกมาแล้วหรือว่าพูดให้พี่โอฟังแล้วว่าเรื่องราวของพระเอกหรือที่เป็น LGBT ในเรื่องนี้ Daniel Craig เนี่ยเขาพลิกบทบาทมากนะครับพลิกบทบาทจากคนที่เป็นเจมส์บอนด์เป็น spy เป็นสายลับจาก เล่นหนังไซไฟคาวบอยเอเลี่ยนเล่นหนัง spy อีกเรื่องหนึ่งคือ Knives Out ใครฆ่าคุณปู่ในตระกูลนั้นแล้วก็ เล่นหนัง นอกจากเจมส์บอนด์แล้วมีอะไรอย่างอื่นอีกพี่โอจำไม่ได้แล้วจำได้3เรื่องนี้แหละแต่เรื่องนี้มันพลิกบทบาทมากมากเกินไปมากเกินไปคือว่าไม่ได้เป็นแค่ LGBTQ อย่างเดียว ที่มีเรื่องราว เกี่ยวกับการ ใช้ชีวิตการค้นหาสิ่งที่เขาตามหาในเรื่องนี้เพียงอย่างเดียวแต่มันก็เกี่ยวกับเรื่องราวของเพศทางเลือกตรงๆว่าเขาเป็นคนที่มีความต้องการสูงเขาขาดผู้ชายไม่ได้อะไรประมาณนี้ แล้วไอ้ความแสดงความต้องการสูงเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่นั้นมันมีฉากล่อแหลมเยอะมากครับมีคนที่มายุ่งเกี่ยวกับ Daniel Craig ในเรื่อง แสดงภาพเปลือยทั้งตัวเห็นอะไรเห็น สิ่งนั้น ชัดเจนยาวเหยียดเต็มไปหมดนะครับไม่ใช่เต็มบ่อยครั้งรู้สึกจากของคนเดียวนะของหนุ่มเม็กซิกันคนหนึ่ง และก็มีฉากที่ กับพระเอกอีกคนหนึ่งคือดรูสปาร์กี้จะออกเสียงนามสกุลถูกหรือเปล่าไม่รู้คนนี้ Daniel Craig เป็นคนเลือกเองนะครับบอกผู้กำกับลูก้ากัวแดกิโนให้เลือกคนนี้เอง จากการที่เห็นเขา cast นะครับไม่รู้ว่าเห็นวิดีโอหรือเห็นการ cast จริงจำไม่ได้ละ บอกผู้กำกับแสดงว่า Daniel Craig เลือกแล้วแล้วเขาก็พอใจที่จะเข้าขากับคนนี้เขามีฉาก love scene กับคนนี้แบบว่าถึงพริกถึงขิงมากเรียกว่าแบบ ถอดด้านล่างแล้วก็เอาหน้าซบแบบว่า กัดกินก้อน อะไร มันแบบมันโจ๋งครึ่มมันเต็มตาเต็มจอไปหมด ดูแล้วตกใจ ดูแล้วตกใจจริงๆสำหรับคนที่ไม่คุ้นชินนะครับ แต่ตรงนี้เราต้องให้ความเป็นธรรมว่ามันไม่ใช่เฉพาะหนัง LGBT ที่มีเรื่องราวแบบนี้หนัง ของสเตรทปกติที่มีเรื่องราวแบบนี้ก็มีเยอะแยะเต็มไปหมดที่พี่โอซึ่งเป็น asexual เนี่ยพี่โอเป็นกลางไง asexual ก็คือไม่ได้ต้องไม่มีความต้องการ ทางสิ่งนี้นะครับแล้วก็มีความเป็นกลางทางสิ่งนี้ พี่โอก็เห็นหนังชายจริงหญิงแท้หรือหนังหญิงหญิงหรือหนัง อื่นๆอีกมากมายหนังกระแสสลับกระแสตรงทั้งหลาย มีเรื่องราวที่ แย่กว่าเรื่องนี้อย่างเช่นพูดยกตัวอย่างตรงๆอย่างหนังโลลิต้าผู้ใหญ่ใกล้เด็กอย่างเงี้ย แย่กว่านี้แน่นอนอันนี้คือถึงพระเอกคนจะเป็นเด็กแต่ก็ไม่ใช่เด็กระดับต่ำกว่า20นะครับไม่ใช่อย่างโลลิต้าที่โอ้เห็นเด็กที่อายุเพิ่ง 13-14 แล้วก็มาสะบัดขาน้ำกระเซ็นแล้วโดนแล้วเกิดความรู้สึกอะไรแบบนั้นอันนั้นน่ารังเกียจกว่านี้หรือเรื่องราวบางเรื่องอย่างเช่นแม่ชีมีพฤติกรรมเลสเบี้ยนอย่างเงี้ยอันนี้ก็แรงเกิน เรื่องนี้ถ้าเทียบกับเรื่องอื่นๆแล้วความแรงไม่ได้จัดอยู่ ใน ระดับนั้นนะครับแต่คนที่มาดูเนี่ยซึ่งคนที่ติดแดเนียล เครกมาเขาอาจจะไม่เคยดูหนังที่ล่อแหลมขนาดนั้นมาเจอแดเนียล เครกสภาพนี้เขาก็ตกใจเป็นธรรมดาอย่าว่าเลยพี่โอดูหนังประเภทนั้นเยอะพี่โอมาดูแดเนียล เครกเรื่องนี้พี่โอก็ตกใจนะครับแต่ต้องยอมรับว่าเขาแสดงดีมากแสดงได้ถึงแสดงได้น่าเชื่อมากว่าเขาเป็น กลุ่มคนแบบนี้จริงๆมีข่าวบอกว่าเขาเป็นจริงซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับอันนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวก็เราไม่ยุ่งเราจะยุ่งแต่เรื่องส่วนตัวเท่านั้น <laughs> เราจะยุ่งแต่เรื่องผลงานเท่านั้นก็ ถือว่าแสดงได้ดีควรค่าแก่การได้รางวัลและได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงในสถาบันต่างๆนะครับ ส่วนตัวพระเอกที่มาร่วมกิจกรรมนี้เรื่องนี้เขาเป็นเรื่องแต่งจาก คนเขียนเองคือคนเขียนเนี่ยเขียนเรื่องตัวเองวิลเลียมลีนะครับก็เลยเรียกว่าเป็นหนัง biography ได้ดราม่าได้ history ได้ประวัติศาสตร์กล่าวถึง ยุคสมัยเม็กซิโกแล้วก็อเมริกาใต้อเมริกากลางในปีประมาณช่วงปียุค 50 1950 เป็นต้นไปนะครับแล้วก็เป็นหนัง history biography drama romance ไหมมี romance ด้วย romance ครับเพราะว่าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของเขากับเด็กหนุ่มคนนี้ตลอดทั้งเรื่องเด็กหนุ่มชื่อยูจีนซึ่งเขาค้นพบมาหลังจากที่ได้ลองผิดลองถูกกับใครหลายคนแล้วก็มายึดติดกับคนนี้สิ่งที่พี่โองงในเรื่องก็คือทั้งคนทั้งเรื่องเนี่ยทุกคนมีงานทำหมดว่าใครทำอะไรแม้แต่ตัวยูจีนที่พระเอกซื้อมานะครับ พระเอกซื้อพระเอกจ่ายเงินพระเอกเปย์อะแต่พระเอกคือแดเนียล เครกเนี่ยทำงานอะไรคุณวิลเลียมลีเจ้าของเรื่องนี้ อ๋อเขียนหนังสือใช่ไหมคุณวิลเลียมลีเรายังรู้ว่าเขียนหนังสือนะแต่ตัวละครวิลเลียมลีในเรื่องเนี่ย ชื่อตัวคนเขียนเขาใช้วิลเลียมอะไรไม่รู้นะครับวิลเลียมนามสกุลอื่นไม่ใช่ลีนี่แหละแต่ว่าเขาเขียนถึงตัวเขาในเรื่องนี้ว่าลีไม่เห็นจะทำอะไรเลยกว่าว่าจะเป็นคนที่เกษียณมันจะเงินเยอะอะไรขนาดนั้นมีเงินเยอะพอที่จะจ่ายให้ผู้ชายมีเงินเยอะพอที่จะเดินทางไป ไหนไกลๆบ่อยๆค้างที่ไหนนานๆโดยที่แล้วก็กินเหล้าติดยาโอ้อันนี้เป็นส่วนที่พี่โอไม่ชอบนอกจากส่วนของความหมกมุ่นทางเพศมากเกินไปแล้วเนี่ยในส่วนของเหล้าในส่วนของยา พี่โอก็คิดว่าเรื่องนี้นำเสนอเยอะไปหน่อยนะครับ แล้วในส่วนของที่ชอบมันก็มีคือเขาแบ่งเป็น3บท บทแรกที่เหมือนจะปูพื้นตัวละครบทที่2เรื่องความสัมพันธ์ของตัวละครแล้วก็เริ่มจะออกเดินทางแล้วก็ค้นพบไอยาอายุวัฒนะยาทางไสยศาสตร์ที่จะสื่อจิตถึงคนอื่นเนี่ยนี่จะตรงกับชื่อหนังโดยตรงพี่โอคิดว่าความตั้งชื่อเนี่ยมันตรงตรงนี้มากกว่า queer มันหมายถึงกลุ่มคนที่แปลกประหลาดก็จริงแต่ว่าด้วยศัพท์ดั้งเดิมเนี่ยหมายถึง ความแปลกประหลาดนะครับก็เรื่องนี้มีความแปลกประหลาดมีการนำเสนอที่แปลกประหลาดแล้วก็ สิ่งนี้สิ่งเร้นลับ ที่มันเหมือนว่าจะกลายเป็นของสายมูมันก็เป็นเรื่องราวแปลกประหลาดแล้วหนังก็นำเสนอได้ดีมากนำเสนอว่าเขาต้องการยาที่สามารถอันนี้พี่โอเป็นการ spoil แล้วใช่ไหมก็ไม่เป็นไรนะครับ spoil แต่ว่ารับรองก็ไม่รู้เรื่องหรอก <laughs> ถ้าฟังแต่คลิปไม่รู้เรื่องต้องไปดูเองจริงคือเขาจะสามารถสื่อถึงคนได้โดยไม่ต้องใช้คำพูดจากไอยาอายุวัฒนะเนี่ยก็เหมือนกับการแช่ว่านแล้วโกหกไม่ได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับก็ มันจะ เหมือนกับคนสามารถหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้โดยที่ไม่ต้องพูดไม่ต้องจารู้อะไรไปหมดแล้วแต่เนี่ยเครกทั้งกินเหล้าเมายาทั้ง เหล้าทั้งยาทั้งหมกมุ่นทั้งอะไรพวกนี้แต่อายุยืนเนาะแปลกดีเหมือนกัน <laughs> ครับก็เป็นหนังที่พี่โอคิดว่าสนุกถึงขั้นให้คะแนนได้เพิ่ง ตีตาลูก้ากูอัดแอกนิโนพี่โอก็ชอบมาตั้งแต่ Call Me by Your Name เรื่อง Call Me ดูง่ายกว่า Call Me ที่ทิโมธีชาลาเม่เล่นกับอาร์มี่แฮมเมอร์นะครับเป็นหนัง LGBT เหมือนกันดูง่ายกว่าเรื่องนี้ แล้วบางคนอาจจะว่าสนุกกว่าด้วยเรื่องที่พี่โอชอบที่สุด ชอบมากกว่านั้น Bone and All ก็คือกินทั้งกระดูกมนุษย์เรื่องของมนุษย์กินคนน่ะพี่โอเคยล้อแกว่าที่จริงพุ่มกับก็คือมนุษย์กินคนนะครับนามสกุลแกกูอะแดกนิโน <laughs> กูดานิโยครับก็ สนุกเรื่องนั้นก็สนุกแต่พี่โอชอบที่สุดคือ Challenger ที่ เซนเดอาเล่นกับ เล่นเทนนิสแล้วมีเป็นรักสามเศร้าของผู้ชายอีกสองกับผู้ชายอีกสองคนอันนี้สนุกมากนะครับชอบมากชอบถึงขั้นให้10เต็มเลยนะดนตรีประกอบดีมากเรื่องนั้นโอ้โหเป็น electronic dance ซึ่งพุ่มกับทำเองแต่เรื่องนี้ใช้เพลงประกอบจากนิวาน่าตั้ง2เพลง Come As You Are กับอะไรนะ All Apologies All Apologies เสียงของ Sinead O'Connor นะครับ Come As You Are ตอน Come As You Are นิวาน่าดังมานี่เสียงกลองเสียงเบสเพราะมากพี่โอชอบมากครับก็ให้ไป8เต็ม10เลยก็แล้วกันพบกันใหม่ในคลิปต่างๆคลิปอื่นๆถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องขออภัยตอนนี้ได้เวลาเลิกลงพอดีต้องตัดจบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็มีอะไรขาดขาดเกินๆเดี๋ยวก็ไว้เพิ่มเติมเอาก็แล้วกันสวัสดีครับ